ตอนที่ 65 ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีก มันเป็นแค่กลุ่มวิงทุกอย่างปกติดี กลับไปที่อิมพีเรียลซิตี้และรอข่าวดีของฉัน หลี่หยวนชิงยิ้มพระจันทร์สีเลือดและฝนสีเลือดมีมาประมาณ 2-3 ปีเท่านั้นมีพลังวิญญาณในอากาศมากกว่าเมื่อก่อน การก้าวไปสู่หมาเตียวเซนนั้นง่ายกว่าเมื่อก่อนมากอย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีขึ้นความแข็งแกร่งของกรอตโตเฮฟเว่นเหรียญระดับ 5 ของเขาไม่ควรแย่จักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ซาโอยางมีพระพักตร์ยาวเมื่อเสด็จมาแต่พระนางกลับทรงผ่อนคลายเมื่อเสด็จจากไป เนื่องจากพี่ชายของเธอบอกว่าไม่เป็นไร มันจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนเป็นเรื่องดีที่มีพี่ชายของเธออยู่ด้วยอย่างไรก็ตาม เธอต้องรีบสนับสนุนอำนาจที่เป็นของอาณาจักรทางเหนือเธอไม่สามารถพึ่งพาพี่ชายของเธอได้ทุกอย่าง หลังจากซาโอยางจากไปลี่อยู่อังกิงก็ไปในทิศทางของวิงแคลนเมื่อเขาจากไปเขาพาหูจิ๋วจิ๋วไปด้วย เพื่อนคนนี้กินยาทุกวันและความเร็วในการฝึกฝนของเธอรวดเร็วเป็นพิเศษเมื่อเร็วๆนี้เธอยังได้เข้าสู่อาณาจักรหมาเตียวเซนกรอตโตเฮฟเว่นขั้นแรกเธอด้อยกว่าบาเสือเพนเพียงเล็กน้อยเธอยังคงสามารถใช้เป็นสัตว์ขี่ได้ กลุ่มวิงอยู่ไม่ไกลจากถิ่นทุรกันดารเดิมทีมันอยู่ที่ชายแดนของอาณาจักรทางตอนเหนือมีป่าอยู่รอบๆและภูมิประเทศก็มีประชากรเบาบาง ในพื้นที่นั้นตระกูลลี่เป็นเพื่อนบ้านกับเผ่าเขียงและเผ่าวิงที่อาศัยอยู่บนทุ่งหญ้า ตามซาโอยางเผ่าวิงได้ผนวกเขียงและลี่แคลนแล้วนั่นหมายความว่าทุ่งหญ้าใต้เท้าของเขาได้กลายเป็นอาณาเขตของวิงแคลนได้รับการตรวจสอบแล้ว ในขณะนี้ลี่อยู่อังกิงกำลังยืนอยู่บนทุ่งหญ้าสีเขียวหญ้าเขียวชอุ่มมากเด็กที่ตัวเตี้ยกว่าซึ่งสูงเกือบ1 เมตรอาจซ่อนตัวอยู่ในหญ้าและไม่มีใครสังเกตเห็นเขา ทุ่งหญ้าในความทรงจำของเขาไม่มีหญ้าสูงขนาดนั้นเพราะมีสัตว์ร้ายจำนวนมากที่กินหญ้าดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่พวกมันจะโตถึงหัวเข่า อย่างไรก็ตามพลังงานจิตวิญญาณในอากาศที่นี่หนาแน่นมากลี่อยู่อังกิงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันของวิงแคลนเขาต้องการดูว่าเขาสามารถหากินเฟงและนำเขากลับมาได้หรือไม่ดังนั้นเมื่อเขาเดินผ่านชนเผ่าดั้งเดิมของเผ่าเคียงหลี่หยวนชิงจึงไม่เข้าใกล้เขาเห็นเพียงบางคนสวดมนต์ในตอนกลางคืนและคุกเข่าต่อแสงจันทร์ ดูจากชุดสีเขียวแล้วน่าจะเป็นชุดของวิงแคลนพวกเขาไม่ลืมที่จะเสียสละหลังจากยึดดินแดนของเผ่าเคียงยิ่งไปกว่านั้นตระกูลวิงบูชาเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ดังนั้นพวกเขาจึงถวายเครื่องบูชาแด่เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ด้วยสมาชิกของวิงแคลนรวมตัวกันเป็นวงกลมคนที่ยืนอยู่ตรงกลางนำสมาชิกของวิงแคลนเป็นวงกลมแสงจันทร์ส่องมาที่พวกเขา อาณาจักรของลี่อยู่อังกิงนั้นสูงมากเขาปกปิดรัศมีของเขาไว้ดังนั้นคนเหล่านี้จึงไม่สามารถค้นพบเขาได้เลยเขามองดูอยู่ครู่หนึ่งและไม่เห็นอะไรพิเศษเกี่ยวกับการเสียสละของวิงแคลนเขารู้สึกเพียงว่าพลังงานทางจิตวิญญาณรอบๆทุ่งหญ้านั้นค่อนข้างหนาแน่น แต่ถึงกระนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่วิงแคลนจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆและมีผู้เชี่ยวชาญมากมายพร้อมกัน ลี่อยู่อังกิงวางแผนที่จะตรวจสอบต่อไปและดูว่าผู้เชี่ยวชาญของวิงแคลนอยู่ในอาณาจักรใด พูดถึงเรื่องนี้ก็แปลกลี่อยู่อังกิงได้ไปหลายที่ในเขียงแคลนและลี่แคลนหลังจากนั้นแม้ว่าเขาจะเห็นสมาชิกวิงแคลนกำลังบูชาแต่เขาไม่พบผู้เชี่ยวชาญคนใดเลยไม่มีหมาเตียวเซนที่นี่นักศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของที่นี่อยู่ที่จุดสูงสุดของเกรด9เท่านั้น สิ่งนี้ไม่ตรงกับสิ่งที่ซาโอยางพูดเลยดังนั้นลี่อยู่อังกิงจึงค้นหาต่อไปเมื่อเขาพบที่ซ่อนของวิงแคลนเท่านั้นที่เขาค้นพบว่ามีสถานที่ที่ซ่อนรัศมีของผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนไว้ สิ่งนี้ทำให้เขาดีใจและรีบไปเขาเพียงซ่อนร่างของเขาเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกค้นพบนี่คือสถานที่ที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาโดยวิงแคลนดูเหมือนทางเข้าถ้ำลี่อยู่อังกิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแอร์และทิ้งเขาไว้ข้างนอกเขาวางแผนที่จะเข้าไปคนเดียวแต่หูจีจิวกระโดดขึ้นไปบนไหล่ของเขาและยืนกรานที่จะตามเขาเข้าไป ลี่อยู่อังกิงไม่ได้ตำหนิเธอเขาลูบขนสีแดงของเธอและเตือนเธอทำตัวดีๆอย่าส่งเสียงดังถ้ามีอันตรายรีบหนี หูจีจิวแปรงขนของเธอด้วยกรงเล็บของเธอและพยักหน้าลี่อยู่อังกิงรู้สึกโล่งใจและเดินเข้าไปในถ้ำอย่างเงียบๆด้วยอาณาจักรของเขาสมาชิกของวิงแคลนที่เฝ้าถ้ำไม่ได้ค้นพบอะไรเลยเมื่อเขาเข้าไปพวกเขาจะคิดว่าตอนนี้มีลมกระโชกเท่านั้นหลังจากเข้าไปในถ้ำแล้วหลี่หยวนชิงก็ตระหนักว่าพื้นที่ภายในนั้นใหญ่เป็นพิเศษราวกับว่าภูเขาถูกเจาะออก อย่างไรก็ตามจากรูปลักษณ์ของหินและร่องรอยแล้วพวกมันไม่ได้ดูเหมือนเพิ่งถูกเจาะเมื่อไม่นานนี้กลับกันพวกเขาดูเหมือนถูกทิ้งไว้เมื่อหลายปีก่อนบางทีอาจถึง1,000หรือหมื่นปีก่อนด้วยซ้ำในขณะนี้มีชายหญิงคู่หนึ่งอยู่ในถ้ำข้างเท้าของพวกเขามีนักศิลปะการต่อสู้ที่หมดสติอยู่หลายคนจากเสื้อผ้าของพวกเขาพวกเขาคือนักศิลปะการต่อสู้จากอาณาจักรทางเหนือ บางคนเป็นสมาชิกเผ่าเขียงและบางคนเป็นศิลปินศิลปะการต่อสู้ของตระกูลลี่ในขณะนี้พวกเขาถูกกองรวมกันและไม่ทราบว่าพวกเขาตายหรือมีชีวิตอยู่ เบื้องหน้าของพวกเขาคืออีกหลุมหนึ่งที่ทอดลงไปหลุมไม่ใหญ่และทางออกกว้างเพียง1 หรือ 2 เมตร ลี่อยู่อังกิงเห็นชายคนหนึ่งจากวิงแคลนโยนนักศิลปะการต่อสู้ที่หมดสติลงไปในหลุมเหมือนกับการขว้างแครอทเขายังคงนับในขณะที่เขาโยนมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาละ10วันนี้พอเจ้าแม่ชายคนนั้นโยนนักศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดที่อยู่ใต้เท้าของเขาลงไปในหลุมเมื่อเขาโยนมันลงไปไม่มีเสียงสะท้อนจากหลุมราวกับว่ามันไม่ลึก ลี่อยู่อังกิงไม่ได้หยุดพวกเขาเมื่อพวกเขาโยนคนเหล่านั้นลงไปเขาเหลือบมองสตรีที่ถูกเรียกว่าเทพธิดาเท่านั้นเธอดูเหมือนจะอยู่ในวัย30และเป็นเพียงจุดสูงสุดของนักสู้ระดับ9เท่านั้นลี่อยู่อังกิงรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงออร่าของผู้เชี่ยวชาญหลายคนในตอนนี้แต่ตอนนี้เขาเห็นว่าสองคนนี้ไม่ใช่แม้แต่หมาเดียวเซน ใช่โยน3ลงไปพระสังฆราชเราจะรออย่างมากก็พรุ่งนี้โอราเคิล10ตนจะมาช่วยเราด้วยโอราเคิลทั้ง10นี้เราจะคว้าเกรทเอ็มเพรสซาโอยางก่อนจากนั้นจึงยึดครองอาณาจักรทางเหนือและทำให้เป็นข้าราชบริพารของเราชายและหญิงคู่นี้แท้จริงแล้วคือเทพธิดาและผู้อาวุโสสูงสุดแห่งตระกูลวิงและดูเหมือนว่ารูนี้จะสามารถอัญเชิญโอราเคิลบางตัวได้ได้รับการตรวจสอบแล้วสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของวิงแคลนมีเพียงผู้เฒ่าและเทพธิดาเท่านั้นด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรุกรานตระกูลลี่และตระกูลเขียงอย่างไรก็ตามโอราเคิลที่กำลังจะมาถึงนั้นน่าจะทรงพลังมากเนื่องจากพวกเขากำลังคิดที่จะรุกรานอาณาจักรทางตอนเหนืออย่างน้อยพวกเขาควรจะเป็นหมาเตียวเซน มีหมาเตียวเซน10คนเข้ามาทางหลุมนี้มันง่ายเกินไปสำหรับผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ที่จะมาแต่หลุมนี้นำไปสู่ที่ใด มันจะสร้างโอราเคิล10ตัวได้อย่างไรหลังจากที่นักสู้ทั่วไป10คนถูกโยนลงไป สิ่งนี้ทำให้ลี่อยู่อังกิงอยากรู้อยากเห็นอย่างมากตามที่คาดไว้วิงแคลนกำลังซ่อนความลับไว้เขาต้องการดูว่าผู้เชี่ยวชาญของวิงแคลนเกิดขึ้นได้อย่างไรและเขาต้องการรู้ว่าหลุมนี้นำไปสู่ที่ใด เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าลี่อยู่อังกิงเป็นคนที่อาศัยอยู่ในถ้ำเขาเพียงซ่อนการปรากฏตัวของเขาแต่ปรมาจารย์และเทพธิดาแห่งเผ่าปีกไม่ได้สังเกตเห็นเขา พวกเขาคุยกันเฉยๆในขณะที่บอกว่าคนที่จับได้นั้นดื้อรั้นเกินไปและคุยกันว่าคราวหน้าควรโยนเขาเข้าไปในถ้ำนี้ดีไหม คนที่พวกเขาจับเป็นไปได้ไหมว่านายพลทหารรักษาการกินเฟงซาโอยางกล่าวว่าชีวิตและความตายของเขาไม่เป็นที่รู้จักเมื่อเขาไปที่วิงแคลนเขาจะต้องถูกจับ ตอนที่66ทางออกของคาตาคอมบีเอสลี่อยู่อังกิงรออย่างเย็นชาในถ้ำเขาต้องการที่จะเห็นว่าในที่สุดออราเคิลจะปรากฏตัวในรูปแบบใดเขารอในขณะที่ปรมาจารย์และเทพธิดาแห่งเผ่าปีกรออย่างใจจดใจจ่อขณะที่พวกเขาคุยกัน ในไม่ช้าลี่อยู่อังกิงก็ค้นพบที่มาของหลุมนี้ ปรากฏว่าตามบันทึกลำดับวงตระกูลของวิงแคลนเมื่อพระจันทร์สีเลือดปรากฏขึ้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะเปิดออกและปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมากจะปรากฏขึ้นในถ้ำนั้น ปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาโยนนักสู้ธรรมดา2-3คนลงไปเมื่อนักศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นขึ้นมาอีกครั้งพวกเขาก็ยังเป็นคนเดิมอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากพวกเขาเหมือนคนละคน พวกเขามีพลังมากในอดีตจะมีครั้งละ1อันแต่มีคนค้นพบว่าหาก3อันถูกโยนลงมาพร้อมกัน3ออราเคิลจะปรากฏขึ้นอย่างไรก็ตามจะไม่มีใครขึ้นมาได้หาก4คนถูกโยนลงมา หลังจากที่โอราเคิลเหล่านี้ปีนขึ้นมาจากหลุมบนพื้น พวกเขาจะช่วยวิงแคลนทำบางสิ่งสิ่งนี้ทำให้วิงแคลนมีเมืองหลวงในการขยายยิ่งกว่านั้น นักศิลปะการต่อสู้ไม่สามารถถูกโยนเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ได้ทุกเมื่อมีการจำกัดเวลาสำหรับนักศิลปะการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นจะมีโอกาส2ครั้งทุกปี นี่เป็นสาเหตุที่กลุ่มวิงโจมตีเพียง1ปีหลังจากพระจันทร์สีเลือดเป็นเพราะพวกเขาเพิ่งใช้มัน3ครั้งจนถึงตอนนี้นี่เป็นครั้งที่4พวกเขาได้รับผู้เชี่ยวชาญ9คนก่อนหน้านี้หากมีผู้เชี่ยวชาญอีก3คนในครั้งนี้กลุ่มวิงจะมีผู้เชี่ยวชาญ12คน เผ่าปีกที่มีผู้เชี่ยวชาญ12คนแข็งแกร่งกว่าอาณาจักรทางเหนือมากในเวลานั้นมันเป็นเรื่องปกติมากที่พวกเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้อาวุโสสูงสุดและเทพธิดาตื่นเต้นอย่างมาก พวกเขาอดไม่ได้ที่จะพูดถึงความลับของวิงแคลนพวกเขาคิดว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าลี่อยู่อังกิงจะอยู่ที่นี่และได้ยินทุกอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามจากการสนทนาของพวกเขาดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าหลุมนี้นำไปสู่ที่ใด นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ที่ขึ้นมาจากหลุมจะแปลกมากพวกเขาจะกลับไปที่หลุมเป็นครั้งคราวคราวนี้ผู้เชี่ยวชาญทั้ง9คนก็กลับไปที่หลุมเช่นกันอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไประยะหนึ่งพวกมันก็จะออกมาจากหลุมอีกครั้ง ดังนั้นผู้เฒ่าของตระกูลวิงและเทพธิดาจึงปกป้องสถานที่นี้และรอคอยการกลับมาของโอราเคิลกลุ่มนี้เมื่อพวกเขากลับมาที่วิงแคลนอย่างสมบูรณ์พวกเขาสามารถโจมตีอาณาจักรทางเหนือได้ ลี่อยู่อังกิงรู้สึกดีใจที่เขามาที่วิงแคลนเป็นการส่วนตัวหลังจากได้ยินเรื่องนี้ถ้าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูเขาคงไม่คิดว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้ในโลก รูนี้น่าจะเป็นทางออกที่นำไปสู่ที่ไหนสักแห่งหรือไม่ก็มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับโอราเคิลเหล่านั้น ขณะที่ลี่อยู่อังกิงกำลังคาดเดาเกี่ยวกับหลุมและโอราเคิลเขาก็ได้ยินเสียงในใจของเขา โพสต์คุณต้องการลงชื่อเข้าใช้ที่ทางเข้าสุสานหรือไม่ทางเข้าคาตาคอมบีเอสนี่คือคาตาคอมบีเอสหรือไม่หลี่หยวนชิงตกใจมากครั้งหนึ่งเขาเคยอ่านชีวประวัติโบราณเกี่ยวกับคาตาคอมบีเอส ว่ากันว่ามีปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากสุสานมากเสียจนผู้เชี่ยวชาญทุกคนออกไปปกป้องสุสานไม่ให้ถูกทำลายผู้เชี่ยวชาญของมนุษย์จะเข้าไปในสุสานและตั้งค่ายอยู่ที่นั่นจากนั้นพวกเขาจะกำจัดปีศาจในสุสานและป้องกันไม่ให้เข้ามาในโลกมนุษย์ ในขั้นต้นลี่อยู่อังกิงคิดว่าคาตาคอมบีเอสจะปรากฏในชีวประวัติโบราณเท่านั้นเขาไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับคาตาคอมบีเอสที่ชายแดนของอาณาจักรทางเหนือ นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเข้าสู่ระบบตามประสบการณ์ที่ผ่านมาของลี่อยู่อังกิงสถานที่หายากเช่นนี้มักจะถูกทำเครื่องหมายด้วยสมบัติที่แตกต่างกันโดยเฉพาะขอแสดงความยินดีกับโพสต์สำหรับการลงชื่อเข้าใช้คาตาคอมบีเอสสำเร็จได้รับการตรวจสอบแล้วรางวัล1 ต่อ 100ดาบสังหารปีศาจรางวัลที่2รูปแบบดาบปิดผนึกปีศาจลี่อยู่อังกิงรู้สึกประหลาดใจที่เห็นรางวัลทั้งสองนี้พวกเขาทั้งสองเป็นสิ่งที่ดี อย่างไรก็ตามมีปีศาจกี่ตัวในสุสานใต้ดินครั้งนี้วิงแคลนได้สร้าง3ตัวพร้อมกันพวกเขาสร้างมันขึ้นมาแล้ว9ตัวยิ่งไปกว่านั้นนอกจากวิงแคลนใครจะไปรู้ว่ามีที่อื่นแบบนี้อีกไหมแม้ว่าเขาจะมีดาบสังหารปีศาจ100เล่มเขาก็ไม่สามารถป้องกันปีศาจจำนวนมากจากสุสานใต้ดินได้ แทนที่จะฆ่าปีศาจจะเป็นการดีกว่าหากคิดหาวิธีปิดผนึกหรือปราบปรามสุสานใต้ดินเหล่านี้มิฉะนั้นจะลำบากกว่านี้มากในอนาคตดังนั้นหลี่หยวนชิงจึงเลือกรูปแบบดาบปิดผนึกปีศาจตามที่ลี่อยู่อังกิงเดาไว้รูปแบบดาบผนึกปีศาจนี้ค่อนข้างแตกต่างจาก Heavenly Cycle Demon Extias Array แถวดาบปีศาจแห่งสวรรค์สามารถตั้งเหนือเมืองอิมพีเรียลเพื่อปกป้องพลเมืองของเมืองจากการถูกโจมตีอย่างไรก็ตามรูปแบบดาบผนึกปีศาจนี้สามารถปิดผนึกสุสานได้โดยตรงและป้องกันไม่ให้ปีศาจที่อยู่ภายในหลบหนีไปได้นี่เป็นเพียงทันเวลาเกินไปสำหรับลี่อยู่อังกิงคนปัจจุบันถ้าเขาไม่ได้มาที่วิงแคลนเขาคงไม่คิดว่าคาตาคอมบีเอสจะปรากฏขึ้น โลกจะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายหากปีศาจทั้งหมดในคาตาคอมบีเอสหมดไปและมีผู้เชี่ยวชาญมากเกินไป เมื่อลี่อยู่อังกิงลงชื่อเข้าใช้ในที่สุดก็มีการเคลื่อนไหวบางอย่างในหลุมเขาเห็นก๊าซสีดำออกมาจากหลุมอย่างต่อเนื่องจากนั้นนักศิลปะการต่อสู้3คนที่ถูกผู้เฒ่าแห่งตระกูลวิง โยนลงมาก็กระโดดออกไปแล้วอาณาจักรถ้ำสวรรค์ระดับ3นักศิลปะการต่อสู้ที่ถูกโยนลงไปตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเพียงนักศิลปะการต่อสู้ระดับกลางเท่านั้นนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วลี่อยู่อังกิงคิดถึงความเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนี่ไม่ใช่ออราเคิลเหล่านี้คือปีศาจบางส่วนจากสุสานที่ครอบครองผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้เหล่านี้จากนั้นมันจะทำให้ความแข็งแกร่งของนักสู้เหล่านี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีความเป็นไปได้ด้วยซ้ำที่ปีศาจเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่นักศิลปะการต่อสู้ระดับ3ของกรอตโตเฮฟเว่นเรียมยินดีต้อนรับออราเคิลผู้อาวุโสสูงสุดและเทพธิดาแห่งเผ่าปีกรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากออราเคิลที่ออกมาในครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้อย่างชัดเจนพวกเขารู้สึกว่าแม้ว่าออราเคิลที่เหลือจะยังไม่กลับมาแต่ออราเคิลทั้ง3นี้ก็จะสามารถกวาดล้างโลกได้ นี่คือโชคชะตาของวิงแคลนอย่างไรก็ตามความปีติยินดีนี้อยู่ได้ไม่นานลี่อยู่อังกิงตบผู้เฒ่าและเทพธิดาพลังของ Demon Subduing Palm นั้นไม่ธรรมดาผู้อาวุโสสูงสุดและเทพธิดาแห่งเผ่าปีกไม่ใช่แม้แต่หมาเตียวเซนดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถต้านทานการตบจากเขาแม้แต่ครั้งเดียวก่อนที่พวกเขาจะทันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาก็ถูกตบจนเป็นผุยผงแล้วลี่อยู่อังกิงเกลียดความจริงที่ว่าพวกเขาเปิดสุสานและปล่อยปีศาจเหล่านี้ดังนั้นเขาจึงไม่แสดงความเมตตาใดๆและฆ่าพวกเขาด้วยการตบ ปีศาจ3ตัวที่เพิ่งรีบลุกขึ้นและหายใจเข้าลึกๆ2ครั้งอย่างตะกละตะกรามก็ตกตะลึงพวกเขาคิดไม่ออกว่าโลกที่แห้งแล้งนี้จะทรงพลังได้อย่างไรและพวกเขาพบมันทันทีที่ออกจากสุสาน ในช่วงเวลาต่อมาลี่อยู่อังกิงตบ3ครั้งโดยไม่ลังเลก่อนที่พวกเขาจะตอบโต้ ฝ่ามือปราบปีศาจนี้ดูเหมือนจะถูกใช้เป็นพิเศษเพื่อควบคุมปีศาจเหล่านี้แม้ว่าอาณาจักรของพวกเขาจะสูงมากแต่ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเพิ่งเข้าครอบครองนักศิลปะการต่อสู้เหล่านี้และยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับร่างกายเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นพวกเขาจึงหวาดกลัวลี่อยู่อังกิงจนหมดปัญญาพวกเขาไม่สามารถพูดอะไรได้แม้แต่คำเดียวพวกเขาเฝ้ารอทางออกของสุสานอย่างอุตสาหะเพื่อคลายออกในช่วงพระจันทร์สีเลือดเพื่อที่พวกเขาจะได้ครอบครองนักศิลปะการต่อสู้เหล่านี้ตามข้อตกลงที่ทำไว้กับบรรพบุรุษของวิงแคลน แต่พวกเขาก็ตายก่อนที่จะได้แสดงฝีมือนี่คือความอยุติธรรมตอนที่ 67 การก่อตัวของดาบปิดผนึกปีศาจลี่อยู่อังกิงไม่ได้จากไปหลังจากจัดการกับแพทริเอตและ Goddess of the Wing Clan เขาได้รับรูปแบบดาบผนึกปีศาจและสามารถปิดผนึกสุสานแห่งนี้ได้ ไม่สามารถเปิดสถานที่เช่นสุสานได้เลยควรปิดผนึกให้สนิทและตรวจสอบเป็นครั้งคราว ดังนั้นหลี่หยวนชิงจึงใช้เวลาที่เหลือในการจัดรูปแบบดาบผนึกปีศาจในสุสานในบางครั้งเขาจะคิดเกี่ยวกับวิธีการเสริมความแข็งแกร่ง คนธรรมดาไม่กล้าเข้าไปเพราะถ้ำนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีกดังนั้นลี่อยู่อังกิงจึงอยู่ภายใน 2-3 วันจนกว่าเขาจะสร้างรูปแบบดาบและปิดผนึกสุสานทั้งหมดก่อนที่จะออกจากถ้ำลี่อยู่อังกิงจำได้ว่าผู้นำตระกูลวิงแคลนและเทพธิดาเคยกล่าวไว้ว่าจะมีโอกาส3ครั้งที่จะคลายสุสานเขาควรมาเฝ้า3ครั้งเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต จากนั้นลี่อยู่อังกิงไปที่วิงแคลนหลังจากค้นหาไประยะหนึ่งเขาก็พบนายพลกองรักษาการคนเดิมฉินเฟิงซึ่งถูกคุมขังอยู่ในคุกใต้ดิน กินเฟงเกือบจะได้รับบาดเจ็บถ้าไม่ใช่เพราะเขาเป็นหมาเดียวเซนอยู่แล้วเขาคงตายจากอาการบาดเจ็บตามร่างกาย กินเฟงรู้สึกท้อแท้1ใน4นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรทางตอนเหนือเสียชีวิตคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและอีกคนหนึ่งถูกจำคุกโอกาสรอดชีวิตมีน้อยเกินไป อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นหลี่หยวนชิงเดินไปอย่างสบายๆดวงตาของเขาก็เบิกกว้างเขาไม่เคยคาดคิดว่าคนที่มาคือเขา อดีตสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเขายังเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเนรเทศไปยังถิ่นทุรกันดารในฐานะนักโทษโชคดีที่เขาเคารพเขามากในตอนนั้นและไม่ได้จงใจล่วงละเมิดเขา แม่ทัพฉินเฟิง ลี่อยู่อังกิงโบกมือของเขาและโซ่ที่ทำจากวัสดุพิเศษที่ผูกไว้กับกินเฟงก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าฝ่าบาท กินเฟงรู้สึกมีอารมณ์เล็กน้อยการคาดเดาของเขาถูกต้องจริงๆ พระองค์ท่านไม่ใช่คนธรรมดาว่ากันว่าผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรทางเหนือน่าจะเป็นท่านอ๋องหลี่หยวนชิง ยิ่งกว่านั้นฝ่าบาททรงแข็งแกร่งเกินไปมิฉะนั้น เขาจะไม่ฆ่าทางตรงเข้าไปในถ้ำของวิงแคลนเพียงลำพังอย่างไรก็ตาม เขาไม่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นหายไปไหน คนเหล่านั้นมีพลังมากจริงๆ พวกเขาแข็งแกร่งกว่าหมาเตียวเซนที่อาณาจักรทางเหนือเลี้ยงดูอย่างระมัดระวังผู้อ่อนแอที่สุดคือขั้นที่2ของกรอตโตเฮฟเว่นเหรียญพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเขามากซึ่งเพิ่งเข้าสู่หมาเตียวเซนเหรียญและมีความแข็งแกร่งของกรอตโตเฮฟเว่นเหรียญขั้นแรกเท่านั้น ลี่อยู่อังกิงค่อนข้างคุ้นเคยกับกินเฟงเขาถือได้ว่าเป็นผู้สืบทอดบุญบรรพบุรุษของเขาเคยสร้างอาณาเขตของอาณาจักรทางเหนือพร้อมกับผู้ก่อตั้งหมาเตียวเซน ต่อมาหลายคนในครอบครัวกลายเป็นเจ้าหน้าที่ในศาลในขณะที่เขาไปที่ถิ่นทุรกันดารเพื่อปกป้องชายแดนในตอนนั้นถิ่นทุรกันดารมีกระแสน้ำขึ้นทุกปีซึ่งอันตรายมาก กินเฟงปกป้องวิลเดอร์เนสเป็นเวลา 20-30 ปีและภักดีต่ออาณาจักรทางเหนือมากยิ่งกว่านั้นเขามีกระดูกสันหลังหลังจากถูกจับในครั้งนี้ ดังนั้นลี่อยู่อังกิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและนำกินเฟงไปที่ถ้ำโดยตรงเขายังบอกเขาเกี่ยวกับสุสานฉินเฟิงตกใจมากจนร่างกายของเขาเย็นชาและเขากำลังสูญเสีย ฝ่าบาทสุสานใต้ดินมีสุสานอยู่จริงฉันสงสัยว่าสุสานเหล่านี้นำไปสู่ที่ใดยิ่งไปกว่านั้นหากสุสานใต้ดินหลวมจะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะครอบครองนักศิลปะการต่อสู้บางคนอาณาจักรของนักสู้เหล่านั้นไม่ได้ต่ำและมีจำนวนค่อนข้างมากทุกครั้งอาณาจักรทางเหนือกำลังตกอยู่ในอันตรายได้รับการตรวจสอบแล้วกินเฟงเดิมเป็นนายพลประจำการในถิ่นทุรกันดารเขารู้ถึงอันตรายของสุสานใต้ดินโดยธรรมชาติเมื่อสุสานคลายตัวและปีศาจออกมาอาณาจักรทางเหนืออาจกลายเป็นนรกบนดิน นอกเสียจากกว่าพวกเขาจะปิดกั้นสุสานและปกป้องมันไม่ให้พังทลายมิฉะนั้นอาณาจักรทางเหนือจะไม่ปลอดภัยด้วยการปรากฏตัวของพระจันทร์สีเลือดและการฟื้นตัวของพลังงานทางจิตวิญญาณจะต้องมีสุสานมากกว่าหนึ่งแห่งในโลกเราโชคดีที่ค้นพบมันในครั้งนี้กลับไปรายงานซาโอยางนอกจากนี้คุณต้องเริ่มสร้างทีมเพื่อต่อต้านขาตาคอมบีเอนนักศิลปะการต่อสู้ของอาณาจักรทางเหนือต้องเติบโตอย่างรวดเร็วมิฉะนั้นลี่อยู่อังกิงพากินเฟงมาที่นี่เพื่อส่งจดหมายถึงซาโอยางและเขาได้บอกกินเฟง ทางเข้าสุสานนี้ถูกผนึกไว้ชั่วคราวโดยรูปแบบดาบปิดผนึกปีศาจของฉันอย่างไรก็ตามจะมีโอกาสคลายมันได้3ครั้งทุกปีเลยจะมาดูปีละครั้งจัดให้มีคนเฝ้าสุสานนี้และใช้สถานที่ของวิงแคลนเป็นสถานีกันชนเราไม่สามารถปล่อยให้ปีศาจแห่งสุสานใต้ดินออกมาหลังจากที่ลี่อยู่อังกิงจัดการเรื่องของกินเฟงแล้วเขาก็รีบไปที่ลี่แคลนและเขียงแคลน ปรมาจารย์และเทพธิดาแห่งเผ่าปีกถูกสังหารและผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยสมาชิกคนอื่นๆของวิงแคลนไม่รู้เกี่ยวกับสุสานเลย ดังนั้นกินเฟงจึงรีบพบจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่และนำกลุ่มนักศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงจากวิลเดอร์เนสเพื่อปกป้องสุสาน ซาโอยางก็ตกใจเช่นกันเมื่อเธอรู้เรื่องสุสานนี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะเขย่าประเทศและเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบโชคดีที่หลังจากพระจันทร์สีเลือดของอาณาจักรทางเหนือมีเพียงสุสานแห่งนี้เท่านั้นที่ถูกค้นพบฉินเฟิงที่บาดเจ็บและเจ้าชายผลัดกันเฝ้ามัน ลี่อยู่อังกิงกลับไปที่วิลเดอร์เนสวัลเล่เขาวางแผนที่จะดูเมื่อสุสานคลายตัว หลังจากนั้นไม่นานวิงแคลนได้ส่งจดหมายถึงจักรพรรดินีซาโอยางและแสดงหลักฐานของผู้เฒ่าและเทพธิดาซาโอยางยังแต่งตั้งผู้เฒ่าและเทพธิดาแห่งวิงแคลนคนใหม่และซ่อนทุกอย่างเกี่ยวกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของวิงแคลน พลเมืองของอาณาจักรทางเหนือรู้เพียงว่ากลุ่มวิงนั้นอาละวาดอย่างมากครั้งหนึ่งพวกเขาเคยรุกรานดินแดนของเผ่าเขียงและลี่แม้จะเผชิญหน้ากับหมาเตียวเซน3คน ต่อมาผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรเหนือได้ลงมือและทำลายปรมาจารย์เทพธิดาและผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดของวิงแคลนนอกจากนี้เขายังคืนดินแดนที่วิงแคลนยึดครองให้กับเขียงและลี่แคลน อย่างไรก็ตามเผ่าเขียงและลี่ถูกสังหารโดยวิงแคลนนับครั้งไม่ถ้วนทั้ง3กลุ่มนี้มีจำนวนมากและมีประชากรเบาบาง จักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ซาโอยังมีคำสั่งให้เมืองอิมพีเรียลมีประชากรหนาแน่นและผู้คนส่วนหนึ่งสามารถอาสาไปตราบใดที่พวกเขาเต็มใจไปที่ตระกูลลี่และเผ่าเขียงพวกเขาสามารถเรียกคืนที่ดินและฟาร์มได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องเสียภาษีเป็นเวลา3ปียิ่งกว่านั้นพวกเขาจะตั้งสถาบันสอนศิลปะการต่อสู้และส่งทหารไปที่ค่ายที่นั่น ทุกอย่างเป็นไปตามประเพณีเดิมของถิ่นทุรกันดารด้วยวิธีนี้ สามัญชนจำนวนมากที่ด้านล่างจึงเต็มใจที่จะย้ายออกจากอิมพีเรียลซิตี้เพื่อรับที่ดินและป่าไม้มากขึ้น ภัยพิบัติของวิงแคลนเกิดขึ้นและผ่านไปอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าตราบใดที่ผู้พิทักษ์ของอาณาจักรทางเหนือดำเนินการไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ อย่างไรก็ตามหลังจากภัยพิบัติของวิงแคลนบรรยากาศในอาณาจักรทางเหนือทั้งหมดก็เปลี่ยนไปสถาบันศิลปะการต่อสู้ทุกแห่งเริ่มจัดอันดับและแข่งขันกันเองสถาบันศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นเริ่มฝึกฝนทุกที่ไปที่ชายขอบของถิ่นทุรกันดารป่าของวิงแคลนและสถานที่อันตรายบางแห่งเพราะทุกคนรู้ว่าด้วยการปรากฏตัวของพระจันทร์สีเลือดสถานการณ์ทั้งโลกกำลังเปลี่ยนไป ถ้าเขาไม่แข็งแกร่งขึ้นประเทศของเขาจะถูกทำลายเมื่อใดก็ได้เมื่อลี่อยู่อังกิงกลับมาที่วิลเดอร์เนสวันเล่เขาได้ฝึกฝนและลงชื่อเข้าใช้รูปแบบดาบผนึกปีศาจอยู่ในระดับปรมาจารย์นอกจากนี้เขายังคำนวณวันและไปที่ถ้ำของวิงแคลนโดยเฉพาะเมื่อสุสานถูกคลายอีกครั้ง ครั้งนี้ก่อนที่เขาจะเข้าไปใกล้ถ้ำเขาสัมผัสได้ว่ามีคนจำนวนมากซ่อนตัวอยู่รอบตัวเขารัศมีของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตอนที่68ดาบสังหารปีศาจเมื่อลี่อยู่อังกิงเดินเข้าไปในหลุมเขาก็รู้ว่ามันแตกต่างจากครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นมันมาก ข้างนอกมีผู้คนมากมายเพราะหลุมนั้นใหญ่มากอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สิ่งพิเศษสิ่งที่พิเศษคือภายในหลุมได้กลายเป็นสถานที่เพาะปลูก กินเฟงกำลังพักฟื้นอยู่ไม่ไกลจากหลุมหลังจากที่ลี่อยู่อังกิงเปิดเผยตัวเองกินเฟงก็รีบมาหาเขา สวัสดีฝ่าบาทมีการเคลื่อนไหวไหมระหว่างทางลี่อยู่อังกิงเห็นว่าการป้องกันถ้ำของวิงแคลนนั้นเข้มงวดเป็นพิเศษมีชั้นป้องกันที่วางถ้ำไว้ตรงกลาง อาณาจักรทางเหนือถือว่าสุสานเป็นสถานที่สำคัญพวกเขาปกป้องมันอย่างเข้มงวดและไม่อนุญาตให้เกิดอุบัติเหตุใดๆสิ่งนี้ทำให้ลี่อยู่อังกิงพยักหน้ากับตัวเองออร่าในถ้ำดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นในช่วง 2-3 วันมานี้ฉันเป็นห่วงฉันจะอยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนกินเฟงกล่าวด้วยความเคารพลี่อยู่อังกิงพยักหน้าจากการคำนวณของเขามันง่ายที่สุดที่ปีศาจจะกระโดดออกจากสุสานในไม่กี่วันนี้ ออกไปก่อนก็ได้ฉันจะป้องกันสักพักลี่อยู่อังกิงแสดงท่าทางให้กินเฟงออกไปหลังจากที่ทุกคนออกไปเขาก็เปิดรูปแบบดาบปิดผนึกอสูรถ้าเขาจำไม่ผิดน่าจะมีผู้เชี่ยวชาญ9คนอยู่ใต้หลุมที่ถูกเรียกโดยกลุ่มปีก เขาตัดสินใจใช้โอกาสนี้ปล่อยปีศาจเหล่านี้และสอนบทเรียนให้พวกเขาเขาสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้บางอย่างที่นี่ ตามที่คาดไว้ทันทีที่เขาปลดล็อก Demon สี่ Link Sword Array เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในใจของเขา โพสต์คุณต้องการลงชื่อเข้าใช้ที่ทางเข้าสุสานหรือไม่เข้าสู่ระบบตามที่คาดไว้เขาสามารถลงชื่อเข้าใช้ซ้ำที่นี่นอกจากนี้ผลจะดีกว่าหากเขาลงชื่อเข้าใช้ทุกครั้งมันคล้ายกับการเดาของเขาในตอนนั้น ขอแสดงความยินดีกับโพสต์ที่ได้รับ Demon Slayer Sword 1. ดาบสังหารปีศาจ100 เล่ม 2. หนังสือภาษาปีศาจมีบันทึกเกี่ยวกับปีศาจในคาตาคอมบีเอนส์น้อยมากในบันทึกของอาณาจักรทางเหนือมีเพียงไม่กี่ประโยคและไม่มีรายละเอียดมากนักดังนั้นลี่อยู่อังกิงจึงไม่รู้เรื่องปีศาจในสุสานใต้ดินมากนักเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าระดับที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างไร แน่นอนว่าเขาไม่รู้เรื่องภาษาปีศาจเลย อย่างไรก็ตามลี่อยู่อังกิงจำได้ว่าเขาได้เรียนรู้รูปแบบ Demon สี่ Link Sword ครั้งที่แล้วแต่เขาไม่เคยมีดาบที่เหมาะสมในการสร้างรูปแบบดาบเขารู้สึกว่าผลไม่ดีฟอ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 ดังนั้นลี่อยู่อังกิงจึงเลือกตัวเลือกแรกในครั้งนี้และได้รับ Demon Slayer Sword 100 เล่ม Demon Slayer Sword ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ดาบสังหารปีศาจแยกออกเป็น2ส่วน2เป็น4ในไม่ช้าก็มี Demon Slayer Sword หลายร้อยเล่มอยู่ต่อหน้าลี่อยู่อังกิง ยิ่งกว่านั้นดาบสังหารปีศาจทุกเล่มล้วนเย็นชาและคมกริบมองแอร์วอบอเดียวก็บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาทุกคนเชื่อมโยงกับจิตใจของลี่อยู่อังกิงซึ่งทำให้เขามีความสุขมาก ในไม่ช้าเขาก็วางดาบสังหารปีศาจลงในตันเถียนเพื่อหล่อเลี้ยงมันจากนั้นเขาก็จ้องมองไปที่สุสานใต้ดินที่ยังไม่ได้ปิดผนึกทางเข้าสุสานลึกเข้าไปข้างในเขาต้องการดูว่ายอดฝีมือทั้ง9คนที่ตระกูลวิง เรียกมานั้นยังอยู่หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ใต้รูนั้นรู้หลังจากที่แกะซีลออกแล้วในขณะนี้พวกเขามีความสุขมากพวกเขาถูกขังอยู่ในสุสานเป็นเวลาหลายปีไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะรอจนถึงพระจันทร์สีแดงเมื่อทางเข้าสุสานคลายตัวและมายังโลกมนุษย์โดยสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าปี เดิมทีพวกเขาต้องการแสดงทักษะของพวกเขาและเพลิดเพลินกับอาหารอันโอชะของโลกแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะถูกผนึกโดยลี่อยู่อังกิงเมื่อพวกเขากลับไปที่ถ้ำเพื่อปรับตัวเข้ากับร่างใหม่ของพวกเขา ดังนั้นคราวนี้พวกเขาจึงรีบออกไปทันทีที่เห็นผนึกคลายตัวโดยต้องการบรรลุข้อตกลงใหม่กับกลุ่มวิงพวกเขาสามารถช่วยสังหารวิงแคลนได้แต่พวกเขาไม่สามารถผนึกพวกมันได้อีก อย่างไรก็ตามเมื่อผู้เชี่ยวชาญคนแรกรีบออกไปเขาก็ตระหนักว่าชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ผู้เฒ่าแห่งวิงแคลนที่พวกเขารู้จักและไม่ใช่เขาจากวิงแคลน ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งกว่าพวกเขามากเช่นกันผู้เชี่ยวชาญคนนี้ต้องการหลบหนีแต่เขาพบว่าทางเข้าถ้ำถูกปิดอีกครั้งและเขาเป็นเพียงผู้เดียวในถ้ำนี้ ปีศาจตกตะลึงเขาไม่สามารถหลบหนีได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตามเขาต้องการที่จะต่อสู้แต่สหายของเขาไม่มาเขาอยู่คนเดียวดังนั้นดูเหมือนว่าจะเอาชนะเขาไม่ได้ อะไรตอนนี้ลี่อยู่อังกิงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ปีศาจที่โผล่ขึ้นมามีพละกำลังระดับ2ของอาณาจักรกรอตโตเฮฟเว่นมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาในการฝึกฝนเป็นเวลานานแล้วที่เขามีโอกาสพบคู่ซ้อมที่ดีเช่นนี้ดังนั้นลี่อยู่อังกิงจึงเก็บผู้เชี่ยวชาญคนนี้ไว้และทุบตีเขาอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นการใช้ Saint Extermination Stone หรือ Clear Sky Sword หลี่หยวนชิงจงใจแสดงความเมตตาเขาใช้เขาเพื่อฝึกฝนเท่านั้นและไม่ได้ฆ่าเขา10 นาทีต่อมาลี่อยู่อังกิงรู้สึกว่าปีศาจตนนี้ที่หนีออกมาจากสุสานมีการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเขาทุบปีศาจเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเมื่อเขาพบว่าปีศาจไม่มีการเคลื่อนไหวใหม่แค่นั้นก็โล่งใจแล้ว ไม่มีความจำเป็นเลยที่เขาจะต้องใจอ่อนต่อปีศาจเหล่านี้หลังจากที่พวกเขาฆ่าคนในตระกูลเขียงและลี่ไปมากมายฆ่าพวกเขาทั้งหมดดีกว่าอยู่ในหลุมนี้และปิดผนึกพวกเขา ท้ายที่สุดคนตายนั้นปลอดภัยที่สุดและถูกคุกคามน้อยที่สุดวันรุ่งขึ้นลี่อยู่อังกิงมาอีกครั้งเช่นเดียวกับเมื่อวันก่อนเขาเปิดรูปแบบดาบผนึกปีศาจในสุสานและรอให้ปีศาจเหล่านี้รีบเร่งขึ้นมาคราวนี้มา2ตัวปีศาจทั้งสองสงสัยเพื่อนของพวกเขาดูเหมือนจะขึ้นไปเมื่อวานนี้และไม่ได้ลงมาอีกเขาไม่ได้ให้ข่าวใดๆกับพวกเขาเช่นกันเขาได้ผลประโยชน์อะไรไหมถึงไม่โทรมาครั้งสุดท้ายที่พวกเขาบรรลุข้อตกลงกับวิงแคลนเพื่อสังหารพวกเขาได้รับประโยชน์มากมายในเวลานั้นไม่มีใครต้องการผูกขาดมันดังนั้นทันทีที่ผนึกถูกคลายออกปีศาจทั้งสองก็พุ่งออกไปอีกครั้งลี่อยู่อังกิงลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งแต่คราวนี้เขาได้รับหนังสือภาษาปีศาจ เขายังสามารถยืดกล้ามเนื้อและกำจัดปีศาจ2ตัวนี้ได้2คนนี้ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ2ของกรอตโตเฮฟเว่นเหรียญแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะไม่แข็งแกร่งมากนักแต่หนึ่งในนั้นฝึกฝนเทคนิคการเพาะปลูกพิเศษ ปีศาจตัวนั้นมีเทคนิคการบ่มเพาะที่สามารถทำให้เขาล่องหนและซ่อนตัวได้ดังนั้นเขาจึงเกือบจะหนีออกจากถ้ำเมื่อลี่อยู่อังกิงไม่ระวัง ในวันที่ 3 หลี่หยวนชิงเปิดรูปแบบดาบผนึกปีศาจอีกครั้งและลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งครั้งนี้เขาได้รับศิลปะไร้เงาหน้าที่หลักของเทคนิคการเพาะปลูกนี้คือการซ่อนตัวสิ่งนี้แตกต่างเล็กน้อยจากเทคนิคการเพาะปลูกที่ลี่หยูอังกิงรู้ในตอนนี้ ตอนนี้เขาอาศัยพละกำลังที่สูงซึ่งอยู่ที่ระดับ 5 Grotto Heaven Realm หากขอบเขตการบ่มเพาะของอีกฝ่ายต่ำกว่าเขาจะไม่มีใครเห็นเขาตราบใดที่เขาไม่เข้าใกล้อีกฝ่ายมากเกินไปนอกจากภูมิประเทศและความเร็วของเขาแล้ว อย่างไรก็ตามศิลปะไร้เงานี้สามารถทำให้เขายังคงซ่อนร่างของเขาไว้ต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญเหนือระดับที่ 5 หรือ 6 ของ Grotto Heaven Realm ยิ่งกว่านั้นผลดีเป็นพิเศษมันเป็นเพียงอาวุธที่แหลมคม ลี่ยูอังกิงมีวิชา Sand Escape ศิลปะไร้เงา Demon Subduing Palm Demon Slayer Sword และ Saint Extermination Stone เขารู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังในอาณาจักรทางเหนือแต่ชีวิตของเขาจะไม่ตกอยู่ในอันตรายแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ตอนที่ 69 ภูเขายูฟูในอีกไม่กี่วันข้างหน้าลี่ยูอังกิงเฝ้าทางเข้าสุสานและฆ่าปีศาจทั้งหมดที่สร้างพันธมิตรกับวิง แคลนปีศาจไม่สามารถขึ้นมาได้อีกและเขายังได้ลงนามในสิ่งดีๆมากมาย หลังจากที่เขาไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ที่ทางเข้าสุสานได้อีกต่อไปหลี่หยวนชิงก็ผนึกสถานที่นี้อย่างไม่เต็มใจด้วยรูปแบบกระบี่ผนึกปีศาจอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขายังคงกังวลอยู่ดังนั้นเขาจึงเพิ่มชุดย่อยของ Heavenly Cycle Demon Extinguishing Array รูปแบบดาบทั้งหมด2รูปแบบปิดปากทางเข้าสุสานอย่างแน่นหนา นั่นไม่ใช่ทั้งหมดกินเฟงและลุงของเขาจากอาณาจักรทางเหนือผลัดกันอยู่ในถ้ำเพื่อป้องกันทางเข้าสุสาน ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวไม่ต้องพูดถึงว่าทางเข้าสุสานมีโอกาสคลายออกเพียง2หรือ3ครั้งทุกปีและปีศาจเหล่านั้นต้องใช้ร่างของนักศิลปะการต่อสู้ที่เป็นมนุษย์เพื่อครอบครองร่างของพวกเขาและออกจากสุสานแม้ว่าสุสานจะเป็นได้สุสานของวิงแคลนได้รับการคลายตัวบ่อยครั้งยังคงได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาโดยลี่อยู่อังกิงปีศาจไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเลย ถึงกระนั้นลี่อยู่อังกิงผู้ระมัดระวังก็ไม่ได้ลดการป้องกันลงเขายังคงให้หมาเตียวเซน2คนของ Northern Kingdom คอยเฝ้าทางเข้าถ้ำและยังมีกองทหารรักษาการและสถาบัน Martial Art เพื่อปราบปรามสุสานแห่งนี้ ลี่อยู่อังกิงกลับไปที่ Wilderness Valley เพื่อฝึกฝนหลังจากจัดการกับทางเข้าสุสานในเวลาเดียวกันเขาศึกษาภาษาปีศาจร้อยดาบสังหารปีศาจและรูปแบบดาบสังหารปีศาจ นี่เป็นเพราะลี่อยู่อังกิงมีลางสังหรณ์ว่าจะต้องมีสุสานมากกว่าหนึ่งแห่งหลังจาก Red Moon อาณาจักรทางเหนือเพิ่งค้นพบสิ่งนี้ในขณะนี้อาจมีที่อื่นที่คล้ายกัน แน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นานเมื่อแวงหุ่นส่งชาให้ลี่อยู่อังกิงเขาก็เล่าเรื่องอาณาจักรยูฟูให้เขาฟัง อาณาจักรยูฟูตั้งอยู่ทางใต้ของอาณาจักรทางเหนือมีดินแดนส่วนหนึ่งที่ติดกับอาณาจักรทางตอนเหนือนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เล็กๆในถิ่นทุรกันดารที่เป็นพรมแดนของอาณาจักรยูฟูด้วย อาณาจักรยูฟูนั้นใหญ่กว่าอาณาจักรทางเหนือเล็กน้อยว่ากันว่าได้รับการปกป้องจากบรรพบุรุษเก่าแก่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งและพวกเขามีภูเขายูฟูซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หากไม่ใช่เพราะอาณาจักรยูฟูเชื่อในภูเขายูฟูและไม่มีความตั้งใจที่จะขยายอาณาจักรทางเหนือจะถูกอาณาจักรยูฟูยึดครองไปนานแล้วนี่เป็นเพราะอาณาจักรยูฟูดำรงอยู่มานานกว่าพันปีและครั้งหนึ่งจักรพรรดิแห่งอาณาจักรยูฟูก็เคยเป็นทายาทสายตรงของบรรพบุรุษของพวกเขา ดังนั้นอาณาจักรทางเหนือจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาณาจักรยูฟูมาโดยตลอดโชคดีที่ทั้งสองประเทศมีขนาดใหญ่มากและอยู่ห่างกันพอสมควรจึงไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับอาณาจักรยูฟูแพร่กระจายไปยังถิ่นทุรกันดาร อย่างไรก็ตามครั้งนี้วังชุนได้พูดคุยกับหลี่หยวนชิงเกี่ยวกับอาณาจักรยูฟู ฝ่าบาทข้าไม่แน่ใจว่าท่านจำอาณาจักรยูฟูได้หรือไม่อาณาจักรยูฟูดั้งเดิมนั้นแข็งแกร่งมากเพราะมีภูเขายูฟูหนุนอยู่พวกเขามีหมาเตียวเซน7หรือ8คนมีแม้กระทั่งข่าวลือว่าบรรพบุรุษเก่าของพวกเขานั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้และมีอายุยืนยาวกว่าพันปีลี่ยูอังกิงเคยได้รับการเลี้ยงดูในฐานะมกุฎราชกุมารดังนั้นเขาจึงรู้เรื่องอาณาจักรยูฟูที่แวงหุ่นกล่าวถึงอย่างแน่นอนโดยธรรมชาติแล้วเขารู้มากกว่าวังชุน อาณาจักรยูฟูเป็นเพียงตัวแทนของภูเขายูฟูในโลกมนุษย์ประเทศดังกล่าวมีรากฐานที่มั่นคงและลึกซึ้งภูเขายูฟูเป็นหนึ่งในสามภูเขาอมตะของโลกหลี่หยวนชิงถอนหายใจคนทั่วไปมองว่าจักรพรรดิเป็นผู้สูงส่งแต่ในสายตาของภูเขายูฟูเขาเป็นเพียงบุคคลที่จัดการกับโลกมนุษย์ในนามของพวกเขา ไม่สำคัญว่าประเทศจะไม่ได้รับการปกครองที่ดีตราบใดที่ผู้ปกครองแห่งภูเขายูฟูไม่คัดค้านจักรพรรดิแห่งอาณาจักรยูฟูก็จะมั่นคง ภูเขาอมตะนี้ก็ประสบปัญหาใหญ่เช่นกันตอนนี้อาณาจักรยูฟูเต็มไปด้วยปีศาจฉันได้ยินมาว่าสถานที่พังทลายลงและสุสานก็ปรากฏขึ้นจากนั้นผู้คนในอาณาจักรยูฟูก็จัดการกับมันอย่างช้าๆดังนั้นปีศาจจำนวนมากจึงหนีไปแม้ว่าผู้คนในภูเขายูฟูจะจบลงแต่สถานการณ์ดูเหมือนจะไม่ดีวังชุนรู้จริงๆเกี่ยวกับสุสานเช่นกันแต่เขากำลังพูดถึงสุสานของภูเขายูฟูเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสุสานเคยปรากฏอยู่ในอาณาจักรทางเหนือมาก่อน นี่เป็นเพราะจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ซาโอยางกลัวว่าสามัญชนจะตื่นตระหนกกับความสับสนวุ่นวายมีนักบุญการต่อสู้เพียงไม่กี่คนที่รู้ความลับของสุสานหลังจากที่ลี่อยู่อังกิงจัดการกับมัน ประชาชนทั่วไปนายพลรัฐมนตรีและอื่นๆไม่รู้ว่าอาณาจักรทางเหนือก็มีสุสานเช่นกัน สุสานในอาณาจักรยูฟุปีศาจหนีไปลี่ยูอังกิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินแวงหุ่นพูดถึงสุสานเดิมที่เขาคาดเดาว่าอาจมีสุสานอยู่ในที่อื่นๆในโลกเขาไม่คิดว่าอาณาจักรยูฟูซึ่งมีภูเขายูฟูเป็นผู้สนับสนุนจะมีสุสานด้วย พวกเขาไม่ได้ปิดผนึกพวกเขาภูเขายูฟูมีพลังพิเศษไม่ใช่หรืออย่างน้อยในความประทับใจของลี่ยูอังกิงอาณาจักรทางเหนือเพิ่งก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆและไม่มีรากฐานใดๆแต่อาณาจักรยูฟูแตกต่างออกไปมันใหญ่กว่าอาณาจักรทางเหนือและยังมีภูเขายูฟูอายุพันปีเป็นฉากหลังเมื่อลี่หวนจุนขึ้นครองบัลลังก์ภูเขายูฟูเป็นที่รู้จักว่ามีหมาเดียวเซน10 คน ความแข็งแกร่งแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ประเทศอย่างอาณาจักรทางเหนือจะเทียบได้ ยิ่งกว่านั้นหลังจากพระจันทร์สีเลือดพลังงานทางจิตวิญญาณในโลกก็เริ่มฟื้นตัวมีหมาเดียวเซน3หรือ4คนในอาณาจักรทางเหนือแต่ว่ากันว่ามีหมาเดียวเซนหลายสิบหรือหลายร้อยคนบนภูเขายูฟู ความแตกต่างไม่เล็กใช่แล้วสุสานได้ปรากฏขึ้นแล้วพระเจ้าอวยพรเราอาณาจักรทางเหนือของเราเป็นดินแดนที่บริสุทธิ์อย่าให้มีสุสานปรากฏขึ้นนี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีฉันได้ยินมาว่ามากกว่า10หมาเดียวเซนของยูฟูเมาเทนเสียชีวิตเพียงเพื่อปิดกั้นสุสานนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้แวงอุ่นรีบรินชาให้ลี่อยู่อังกิงโดยยังคงอธิษฐานขอสันติภาพในอาณาจักรทางเหนือเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าสุสานได้ปรากฏขึ้นจริงในอาณาจักรทางตอนเหนือเมื่อ1 หรือ 2 ปีก่อนหลังจากที่แวงอุ่นจากไปลี่อยู่อังกิงก็พาหูจีจิวไปด้วยเขาถือถ้วยชาไว้ในมือและยืนอยู่ริมทะเลสาบมองไปที่ทะเลสาบอย่างเงียบๆในที่สุดโลกก็วุ่นวายด้วยการปรากฏตัวของพระจันทร์สีเลือดวัวก้มหัวลงกินหญ้าริมทะเลสาบในบางครั้งมันจะถูกับลี่อยู่อังกิงวัวขี้อายที่สุดและอ่อนแอที่สุดเขาขี้ขลาดที่สุดถ้าคุณไม่มีอะไรทำไปที่ Wilderness Martial Arts Academy และแกล้งนักเรียนที่นั่นคุณสามารถเป็นคู่ซ้อมของพวกเขาแม้ว่าเขาจะปิดผนึกสุสานแต่ก็ยากที่จะรับประกันว่าจะไม่มีสิ่งใดออกมาอีกดังนั้นเขาจึงต้องใช้ความระมัดระวังและให้วัวดูที่ Wilderness Martial Arts Academy อาจถือเป็นการฝึกนักเรียนเหล่านั้นเขาไม่มีทางเลือกจริงๆวัวเป็นคนขี้ขลาดเพียงคนเดียวในมือของเขาวัวที่กำลังกินหญ้าตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของลี่อยู่อังกิงมันมองไปที่ลี่อยู่อังกิงจากนั้นไปที่หูจีจิวมันต้องการที่จะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเจ้านายของมันแต่ตัวของมันนั้นใหญ่เกินกว่าจะซ่อนได้ยิ่งไปกว่านั้นมันขี้อายและอ่อนแอมากเขาจะเล่นกับนักเรียนเหล่านั้นได้อย่างไรวัวไม่ต้องการไปแต่สุดท้ายก็ถูกหูจีจิวเตะออกไปเช่นนั้นมันก็เดินไปที่สถาบันศิลปะการต่อสู้แห่งถิ่นทุรกันดารอย่างไม่เต็มใจนักได้รับการตรวจสอบแล้วทันทีที่วัวออกจากวิลเดอร์เนสวัลเล่มันทำให้เกิดความโกลาหลในวิลเดอร์เนสทันทีสัตว์ร้ายขนาดใหญ่เช่นนี้ร้ายแรงถึงชีวิตจริงๆนายพลกินเฟงถูกย้ายไปที่ค่ายของวิงแคลนสั่งขอนเป็นผู้พิทักษ์ถิ่นทุรกันดารเขาเป็นรองแม่ทัพเมื่อเขาได้ยินรายงานเขาต้องการที่จะรีบออกไปพร้อมกับคนของเขา หากสัตว์ร้ายดังกล่าวปรากฏตัวขึ้นจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น